คลิปนี้ต่อจาก อี พี ที่สองเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าดอกเอ๋
อันนี้พามาเลาะเบิงบักละมุด
ย
บักละมุดยักษ์ทั่วต้นเลย
เจ้าดอก เอ๋
งึดบ่เป็นหลายหลายพี่น้องเป็นทั่วต้นเลย บักพร้าวกะดก
ยเจ้าดอก
บักละมุดกะดก บักนาวกะดกพี่น้องเอ้ยอยู่นานั่น
ปันใจ ชาตินี้บ่ได้พี่ชายไปต้นน้ำตายหาดทรายตื้
บักม่วง น้ำดอกไม้บักม่วงแอปเปิ้ล บัก ต้องบัก บักมี่โอ้ยมีเบิดซุหมากพี่น้องเอ้ยอยู่นาน่ะปีนี้หมากหยังกะดกบักขามแปร
นๆเออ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 เจ้าแจ่ม
บักขามเทศพี่น้อง ดกเบิดเลยปีนี้นะ
เจ้าแจ่ม มโนใน
ดก เบิดคำสิเว้าอีหลีดกอีหลี ดูทางปีพี่น้องปีนี้
น้องฮักอายปานใดก็เสียพระทัยน้องกินน้ำตา
คูเปอร์คิดว่าบักม่วง บักม่วงปีนี้ได้กินหลายแท้เพราะว่า คิดไว้สิเอาไปเฮ็ดบักม่วงกวนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไว้กิน แปรรูปบักม่วงไว้กินพี่น้อง เบิ่งบักละมุดข่อยพี่น้อง บักละมุดคูเปอร์นี่พี่น้องอยู่หลังบ้านนี่ สาลี่ยักษ์นี่ สาลี่ยักษ์นี่แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บหวานหอมกรอบอร่อย แต่ถ้าปล่อยไว้นานบอกเลยว่าเน่าคาต้น คูเปอร์บอกไว้ก่อนเลย ถ้าปล่อยไว้นานบอกบอกไว้เลยว่าเน่าคาต้น อยากได้พันธุ์มันนี่ไปหาซื้อเอานำงานกาชาดกาฬสินธุ์บ่อึดเด้อพี่น้องเด้อ